เรามีถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่อยากมาแนะนำละกันเพราะว่าตัวหญิงเองอะค่ะก็พึ่งได้ใช้พึ่งได้ใช้นะประมาณ3-4วันนี่มัป่อุทัะค่ะปูอะปูอะคืออะไรปัวะนะคะเป็นสินค้าที่ช่วยในเรื่องของรักแร้ วันนี้น้องหญิงนิรมนคนสวยจะมีการโชว์ด้วยจ้าทาโชว์ถ้าเราทาโชว์นี่ฟนเฟซบุ๊กจะปิดปิดปิดไลฟ์สดเราไว้อะจริงๆแล้วเราเราเป็นคนที่ใช้จริงนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวตัวใหม่นี้ชื่อว่าปุ๊นะคะหน,หนึ่งหลอดเนี้ยใหญ่มากเลยนะคือ50 ml ใช้ได้ นานเลยก็ว่าได้ประมาณเกือบสองเดือนเลยเนาะถ้ามาแค่รักแร้อย่างเดียวนะอ่ะพี่หญิงใครใช้ได้บ้างบอกไปใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยคนที่มีปัญหาพวกรักแร้ดำกินตัวเหม็นอ่ะใครเหม็นเดี๋ยวเดดมก่ือนอุ้ยไม่เหม็นอ่ะเพราะว่าใช้ปัวตั้งแต่ใช้ปัวนะคะไม่ได้ใช้รอออนเลยค่ะพี่เพนชิคใช่ใช่พี่เพนชิคทำ เอาปัวไปใช้เลยใครนะที่มีปัญหานะพวกรักแร้ดำนะข้อศอกดำขาหนีบดำนะคะหรือคนที่แบบมีกลิ่นเต่าแรงๆอะ่ะคือบางทีเราไม่รู้นะว่าเราอะ่ะเป็นคนกลิ่นเต่าแรงเออแต่เราไม่รู้หรอกว่าคนข้างๆเราเขากำลังจะเป็นลมแล้ว <ผม S 1> เฮ้ยมันไม่ใช่จริงๆเราจะต้องเช็คตัวเองนิดนึงนะคะว่าตอนเนี้ย กลิ่นตัวเราอะมันเป็นยังไงแต่หญิงแนะนําเลยถ้าใครที่มีปัญหาพวกนี้ค่ะปัวค่ะปัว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 จําชื่อนี้ไว้จริงๆแล้วตอนนี้ใกล้จะแบบวันแห่งความรักกันแล้วนะออถ้าสมมติว่าแบบบางทีสามีไม่กล้าบอกทาไงดีวะแต่ว่าจริงๆแล้วสามีก็แบบเขาเกรงใจเ,ใเราอยู่นะตกนงใจอ,อยแต่ถ้าหากว่ามีมีของสีสวยใช้อยู่อะแบบว่าใช้แล้วต,ต่อให้นี้ ใช่เต่าหายแสงแกงขาสั้ะใช้แล้วดีมากเลยขอบคุณรีวิวจากคุณพี่โอ๊ตนะคะของดีก็เลยเอามาบอกต่อสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆหรือใครที่มีปัญหาแบบที่เราบอกตะตุ่มดำก็ช่วยได้นะคะทาได้นะและที่สำคัญแผลเป็นใช่ไม่ไดเว่านะแต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบทารอยแผลเป็นน่ะคือตอนนี้ให้ ให้ลูกค้าคนหน่งที่เป็นรอยเหีต้องเป็นต้องเป็นเลเซอร์เลยอ่ะแต่ว่าเลเซอร์ก็ราคาค่อนข้างแพงเขาก็ตอนนี้สู้ไม่ไหวแต่ว่าตอนนี้เริ่มให้เขาใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่มันเป็นแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าถามว่าช่วยได้ไหมตอนนี้เขากาลังทาอยู่เดี๋ยวมาติดตามผลแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดบอกอีกทีหนึ่งแต่ที่สําคัญหายแน่นะใช้แต่ครั้งแรกหายแน่คือกลิ่นเตาใช่หายจริงตอนเนี้ยกลิ่นเตาเขาต้บเอาไม่อายเออ หญิงจะบอกว่าคนที่มีรู้จักหนังไก่ไหมคะมหลายหลายคนสาวๆจะถอนชอบใช้แหนบนนดึงขนน่ะหนึ่งในนั้นก็คือเราใช่ <laughs> หญิงจะบอกว่าหญิงเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แหนบเพราะบางคนไม่ชอบโกนไงชอบใช้แหนบแล้วดึงเอามันดีมันมันมากเลยเออดึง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 สุดท้ายค่ะ หนังให่ค่ะเป็นตุ่มเป็นตุ่มบริเวณรักแร้ของเราด้วยนะใหญ่แล้วเป็นขนคุดขนคุดอ่ะขนคุดเป็นเม็ดเป็นตุ่มอ่ะอันนี้คือหน้าตาสวยนะแต่ว่าสมัยไม่ใช่สมัยก่อนสิเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยรู้จักคัวมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งจะใช้ได้เกือบอาทิตย์แล้วนะบอกเลยว่ามันดีมากเฮ้ยมันมันเริ มันเริ่มขาวแต่กลิ่นเนี่ยหายไปแบบไม่มียิบสี่ชั่วโมงเอาอยู่คัวจริงๆไม่ได้มาอวยหรือว่าไม่ได้อะไรเขานะแต่เกิดจากการที่เราอะเนี่ยใช้เองเนี่ยหลอดที่เราใช้อยู่เนี่ยหลอดที่เราใช้อยู่อะไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะเนี่ยหญิงกําลังจะบีบออกมาว่าเขาใช้ยังไงอะถอดทาเลยค่ะถอดทาเลยจ้าจะบอกว่าถอดฝั่งไหนดีวะถอดฝั่งไหนก็ได้จ้ะ ผิวเขาวอยู่แล้วนะดูหน้าเนี่ยแต่ว่าหนังไก่อะแบบไม่ได้นะใช่ยังหอมอยู่ยิ่งไม่ได้ทาลอออนนะยังไม่ได้ทาลอ่อนอุ้ยชอ่ะ์จังอ่าเขานี้ค่ะทาไปเลยค่ะทาทุกวันทุกวันทาเช้าทาก่อนนอนทาเดี๋ยวเข้าไปให้ดูอีกเลยค่ะทาไปเลยนี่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 แล้วเนื้อครีมบางเบามาก ใช้ดีมากหญิงบอกเลยหอมหอมเนี่ยค่ะแต่ว่าเริ่มดีขึ้นนะจริงๆวันแรกอ่ะหญิงใส่เสื้อก้ามาออกซิดาเรามีคนทักหญิงนะว่าเออทำไมมึงจักะแลดาจังวะเออหน้านะหน้าเนียนหน้าไม่มีรูขุมขนหน้าสวยแต่ว่าเราก็มีครีมหน้าด้วยนะออเ,รเร็วๆนี้ใช่เนี่ยค่ะแห่งแล้วนะยี่มันหอมด้วยเนาะมันมีกลิ่นหอม แต่ยิ่งต้องบอกว่าไอครีมฟัวมันไม่ไม่ได้มีพวกสารเคมีหรือพวกแบบพาราเบนอะไรพวกเนี้คือเราใช้ได้เเข้าจากต่างประเทศค่ะคุณเวลาคุณใช้ไปแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยถ้าไม่ดีเราก็ไม่มาขายไม่ไม่เสียชื่อเสียงคนที่เขาผลิตแน่นอนนะคะแต่เวลาที่เราขายเนี่ยราคาย่อมเยาอ่ะราคา390บาท390บาทใช้ได้เกือบ2เดือนนะจริง50 ml นะเอตรงลืมลืมไปเลยว่าเคยใช้โคลล คือรู้ไหมทำไมเราถึงเต่าดำ <_ d> um> เพราะเราใช้โคโลนหรือโลออนนะคะทุกวันทำให้บริเวณรักแร้ของเราเนี่ยมันมีความคล้ำความดำเพราะว่าโลออนมันก็มีสารที่ช่วยระงับกลิก่นก็จริงแต่มันก็ทำลายผิวของเราด้วยไม่ได้ถึง5-8ชั่วโมงเลยนะสำหรับพี่นะแล้วแล,วแลวที่สำคัญน,นะ ขนลักแรขึ้นมากบนน่อยแล้วชอถอนิดแล้วคมันนั่นนงถอนอีกก็มันก็เป็นหนังไก่อีก<ช>แล้วหยิงจะบอกว่าหยิงเป็นคนชอบถอนบ่อยแล้วคันนี้พอใช้ทีมตัวนี้ไปหนังไก่ะะอ่ะค่ะมันเริ่มยุบลงเออจิผิวมันเริ่มเนียนเนี่ยเมืมมเ่อกี้ที่หยิงทายด,ยดูอ่ะแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะเหงื่อออกก็เฉยๆค่ะปกติเลยไม่เหนียวเหนอะหนม ใครที่กําลังมองหาอยู่นะคือจริงๆเราไม่ต้องไม่ใช่ทาแค่นี้นะสำหรคนอ้วนๆนะคอดำอะไรอย่างเงี้ยคอดำแล้วผิวดำเหมือนกันได้ใช้ได้ไหมไม่เพราะชอบผิวสีแทนเพราะสวยอยู่แล้วอันนี้หยอกหยอนะหยอกหยอกนะแต่ว่าคอดำอะไรอย่างเงี้ยทาทาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะกลิ่นคุณจะหอมทาได้ทั้ง อ่กอดหลังอาบน้ํานะเช้าและเย็นสำหรับอุ้ยพี่อยากขาวไวก่อนนอนคุณทาได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นช่วงระหว่างเช้าเนาะตอนเช้าเนี่ยอาบน้ําคุณระงับกลิ่นกายร้อร์ซตไม่มีกลิ่นอันนี้คอนเฟิร์มนะคะแกเป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงนะคะแล้วก็ไม่มานั่งมโนเลยว่าหุยมันหอมมันขาวจริงแต่ว่าไม่มีใครมาลวมจะแล้งเรย่างจริงอันี้มันหอมจริงๆไม่เหลืองติดเสื้อเหมือนโคโลนจ้า ใครที่กําลังมองหาแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะเอาโลดนะคะปีแจ๊ะอยแค่หแจ๊ะน้องแจ๊ะพี่อยากจะฝากน้องแจ๊ะไว้ว่าน้องควรทาบริเวณคอของน้องมากๆเลยนะคะคอต้องนะคะน้องควรซื้อนะคะมีคนนึ่งกระซิบบอกว่ามาเฟืองมาเฟืองมาเฟืองมีตุ่มที่ตูดใช่มึงบอกไปดิมึงบอกไปดิว่ามึงใช้กี่วันแล้วตุ่มนั้นน่ะมันสกสเก็ต อ้อใช้ไปสามวันตูดเนียนกิ๊บเติร์ดก็ทาได้ขาหนีบก็ทาได้นะใครที่ชอบใส่บีกินนี่นะไอเจ้ควรทาซอกคอออแจ้ควรทาซอกคอนะมึงรู้เปล่าเนี่ยมึงได้ยินที่กูพูดไหมจริงเขาถือว่าทาดูได้ใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น่อยนะจ๊ะเป็นกำลังใจเพราะว่าวันนี้พี่หญิงโชว์ลักแคลให้ดูเหมือนกับ ถ้าไม่ใช่แฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่โชว์ให้คุณดูลยค่ะรู้ไหมทำไมกล้าโชว์เพราะว่ามันข่าวขึ้นมันใจมันนใจเออสมัยเลย่าฮ่าออจะร้องอ้วนกินโมท้าเยอะกินโมทะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครจะ อาเฟืองตอนนี้เฟืองอ้วนหน่อยนึงแต่ว่าตอนนี้เฟืองกําลังจะมีตัวช่วยที่ดีมากๆตอนนี้นะอุย้ยอยากจะบอกเลยอ่นนะผลิตภัณฑ์น่าแบบแต่ว่าตัวนี้กําลังออกมาแล้วนะ V Slim หรือว่า VS ของเรานะคะช่วยใ,ให้เราลดน้ําหนักได้ดีมากบอกเลยว่าเลิด <laughs> ลดลดอืมแต่ถ้าหากว่าเอาตัวแรกคนไทยจับจับต้องได้390บาท390 โอนส่งฟรีให้ด้วยนะคะเพราะว่ากำไรเนี่ยโปรโมชั่นนะช่วงนี้โปรโมชั่นนะเดี๋ยววันกไรให้กับลูกค้าใช้ดีบอกต่อปุ๊บปุ๊บปัวแล้วก็ทาตัวกีดำเขาบอกไม่รู้นะทาตัวทีดีดำไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะปุ๊บปุ๊บส่งใส่เอาใส่มือแล้วเอาใส่มีตีจุด 390บาทนะคะ390าบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีนะคะส่งด่วนเลยส่งฟรีกล่องใหญ่แบบนี้สวยแล้วก็แบบว่าชายได้นานพกพาไปด้วยถ้าบางคนแบบไม่ได้กินเต่าแรงใช้นิดเดียวคนหญิงเมื่อกี้ได้บีบแบบหญิงบีบไม่อยูอ่นิดหนึ่งนี่เนื้อเนื้อจะเป็นประมาณนี้บีบแค่นี้นะคะโอเคบีบแค่นี้นี่จันนี่จันนี่จานนี่จ้ะ ก็ใช้แค่นี้ใช่เอาเมื่อกี้ทาข้างอ่ะเอาทาข้างนี้เอาโชว์อีกข้างนึงใช่ข้างนึงดูสิอ่ะเจ๊โชว์ไปอ่ะโชว์ไปค่ะทาไปค่ะทาไปค่ะโชว์ค่ะโชว์กลิ่นมันหอมนะโอ๊ยกลิ่นหอมหอมไม่ได้บอกว่าโอ้ยนี่เป็นกี่เนื้อหอมมันหอมแต่ยิงไม่ได้ทาโลออนแล้วไงใช่มันใช้แทนโลออนไปเลยอ่ะตัวนี้จบตัวเดียวขาง่ายซึมแล้ว ใครเข้ามาที่หลังนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะอันนี้คือไลฟ์เฟซส่วนตัวเลยนะคะไม่ได้ไลฟ์เพจใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าหาว่าใครที่อยากจะแบบเอาไปขายที่ต่างจังหวัดล่ะก็ทักเข้ามาทักเข้ามาบอกกันเอาไปขายได้ราคาย่อมเยาค่ะจริงราครย่อมเยาวใครก็ใช้ได้ยังไงคนที่มีกลิ่นตัวเริ่มมา S <S <S มามาให้เลยโอนมาเลยค่ะพี่ถ้าหากว่าจะเอากี่หลอดก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะ,นะจ้า,าอ i n b อกเข้ามาได้เลยนะจ๊ะส่งที่อยู่มาได้เลยแล้วก็ส่งฟรีออมาเลยจ้าเดี๋ยวันได้ทิ้งเลขบัญชีเข้าไปให้เนะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนทัก inbox ก,กันเลยเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่ายังไงตั้งแต่คนที่แบบไม่รู้ว่าอยุเท่าไหร่อะสิบสามปีก็มีแล้วเหอะกันเองอะมีอยสาวๆอะที่แบบพึ่งแบบเริ่มแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวอะยังไงก็มีกิน แต่ว่าใช้ได้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวดําไม่ต้องวัวหุ้ยหยุดใช้แล้วจะดำไหมคุณหยุดใช้จริงๆแล้วอ่ะเอาตรงนะถ้าจะให้กลิ่นหายถาวันกลิ่นคือกรรมพันธุ์อืใช่แล้วแล้วอ้วนนอนกลิ่นก็จะแรงถ้าเป็นกรรมพันธุ์แล้ววันเนี้ยเป็นกรรมพันธุ์ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะจะให้หายภายในหนึ่งหลอดอันเนี้ยเราเราลองไม่เคมว่ามันหายนะมันจะใช่แต่ว่าใช้ต่อเนื่องยังไงทุกคนก็ต้องใช้โลออนครนไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณทาตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะคะ แล้ว,ว,วมันววว้าวายังไงยังไงคุณแจ้อยังไงคะส่งเลขบัญชีไปให้ทางทางอ,อ,อินบอ็อกซ์นะคะ,ค,ค,ะคุณสุภกกจค่ะคุณคุณพี่คุณพี่ชนาสิทธิ์ใช่ไหมรับกี่หลอดเดี๋ยวพี่ทักอินบ็อกซ์ให้กันหน่อยนิหนึ่งนะคะว่าทักเข้ามาเลยนะคะมีโปรด้วยนะเอาบอกโปรก่อนพี่บอกโปรก่อนหน,นึ่งหลอดเท่าไหร่หนึ่งหลอด390บาทแต่ถ้าคุณพี่ซื้อ2หลอดค่ะจะอยู่ที่750บาทเท่านั้นมีแฟนก็ใช้กับแฟน3หลอดล่ะ สามหลอดจะอยู่ที่หนึ่งพันบาทใช่หนึ่งพันบาทยิ่งซื้อเยอะมันจะยิ่งคุม้ม,มถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงหรือว่ามีปัญหาเหล่านี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิทนารักษาเถอะรักษาซื้อไปใช้เถิดคือมันดีมันดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพิคนาสวัสดีค่ะ,ค,ะคุณสาวสาวแสงเงินนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี่สาวสาวแสงเงินนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรส่งฟรีอยู่นะคะไม่ได้ไม่ได้เก็บโบกเพิ่มเดยทั้งสิ้นเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าหรือว่าหลายๆคนเนี่ยสวัสดีค่ะคุณสุภาพร์สวัสดีคุณสุภาพ <c oughs> นพมาไม่ทันตอนที่เขาทากันใช่ไหมแ <c oughs> บบว่า,าไลฟ์แบบทาแบบทาโชว์ <c oughs> ไปเลยอเงี้ยทั้งสองข้างนะเออจะกลิ่นเต่อไม่มีจริงๆนะมันไม่ได้แบบคุม,มันคือปกติถ้าคนที่เขาไม่ได้ทาโลออนกลิ่นมันจะแบบ แรงมากมากเลยอะค่คนนะเออคิวคิวผิวบ้านเข้าก็คือคิ้วคิวคิ้วคิวอีสานน่ะคิ้วคิวแมนบ๊อกแมนบ๊อคนอีสาน คิวคิวคืออะไรคะคิวคิวก็คือจังไดบุนี่มันมันมันกินเตามันแห้งอ่ะมันมันขมคอางนนี้เขาคนเหนือนะคะคนเหนืออันนี้คนอีสานนะคะเนาะก็คนอุบลอันนี้คนอุดิตนะคนอุตรดิตนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะมันเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเรานะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามเราไปเรื่อยๆเราจะมี ผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นผโริรดักต์ใหม่ๆสุขภาพความสวยความงามเรามีมาแนะนําให้ถ้าดีเราจะบอกว่าดีค่ะถ้าไม่ดีเราจะไม่เอามาขายนะคะบอกเลยราคาย่อมเยาเนาะราคามันย่อมเยาอ,อยู่แล้วสามร้อยสอยส่ง,สงต่าง <2 S 1> ประเทศได้ไหมส่งได้ค่ะใช่ถ้าของไม่ผ่านอะไรเลยจะส่งต่างประเทศใดๆทั้งสิ้นไม่ได้นีจ๊าของส่งต่างไ้อยู่ประเทศไหนแค่ให้พี่ๆส่ง ท,<า>ที่อยู่มาที่อยู่มาแล้วเราก็ส่งให้ทั้งเอกชนหรือว่ารัฐบาลเอ้ยทั้งไปรษณีย์นี่ว่ะแล้วก็เอกชนขอโทษแทนที่กระไรด,ด้วยนะคะ <c oughs> ก็ส่งเราเราเราส่งแต่ว่าค่าแต่ส่งเนี้ยขึ้นอยู่กับน้ําหนักของของสินค้าว่าพี่ๆจะเอากันกี่กล่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแนะนํานะสามกล่องขึ้นไปเพราะว่ามันทาได้ทั้งหัวเข่าดำเนะะาะแบบบพคนทยเยอะกว่าลักเล่อะไรอย่างเงี้ยก็ เออเหมือนเฟืองบอกว่าทาตูดอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เยอะกันนิดนึงนะคะแต่ลอยแตกลายนะคาได้นะใช่รอยแตกลายงาใช่เปล่าวะรอยแตกใครตูดแตกอ่ะใครที่แบบเคยอ้วนแล้วผอมลงแล้วมีรอยรอยเออเขาเรียกว่าลายดําลายดํำทาได้ทุกที่ที่ดําและเป็นรอยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะทดลองใช้นะคะบอกเลยว่าแบบไม่เปลืองไม่เปลืองแล้วก็เหมือนแบบราคาจับต้องย่อมเยาวนะคะถ้าใช้เหมือนที่หญิงบีบให้ดูเมื่อกี้นี้น่าจะเกือบ2เดือนเลยทีเดียว 2, 2> เดือนก <ไป S 1> ับ390บาทมันคุ้มคอดคุ้มเลยที่สําคัญนะกลิ่นตัวไม่มีมั่นใจได้เลยตลอดทั้งวันนะคะ<ป>บางคนย<ป>ิง<ป>่งแบบวิ่งเยอะๆเนี่ยมั่นใจเถอะว่ากลิ่นตัวออกกาลังกายอ่ะใครที่แบบออกกําลังกายต้องไปฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เสื้อกล้ามไปไป ตอนนี้คุณต้องมั่นใจแล้วนะคะเราใช้ดีเราเลยบอกต่อนะคะถ้าใครที่สนใจหรือว่าเห็นไลน์นี้นะคะก็กดอินบ็อกเข้ามาเลยว่ารับแบบไหนส่งฟรีนะคะสวัสดีค่ะคุณลีน่านะคะดีทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์ของเรานะคะ Excuse me I can send cheer home แร์ของโปรดแบ่งกันน่อย่ะ เราเราไม่ซีนะตอนนี้นะแต่ว่าถ้าลูกค้ายอยากจะทดลองอยากแนะนําจากใจจริง,รงๆเลยเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่อาจจะมีกล,ลิ่นแะละแบบไม่มีกลิ่นแรงเดินไปแล้วเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะรู้อยู่แก่ใจของตัวเองนะคะถ้าผู้หญิงเรารู้อยู่แก่ใจว่าคุยมีกลิ่นนิดหน่อยเราไม่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าหรือแบบใส่แล้วเสื้อผ้าแบบมันมันแบบเป็นโครลที่ติดสะามามันก็จะเหม็ครับเหลืองใช่คุณเฟือแน่นอนเอออันนี้คือเรื่องจริงนะคิดเกินอย่าว่าสินะ แต่ว่าอันนี้แนะนำนะคะอยากให้ใช้คุ้มราคาสุดๆนะคะเนาะไอ้เพื่อนมึงกูสั่งได้เลยนะจิติพงศ์ค่ะคุณจิติพงศ์สั่งได้เลยส่งไปถึงบนเลยค่ะอินบ็อกมาเลยอินบล็อกไปเลยค่ะเกี่ับคนที่เข้ามาใหม่นะคะสินค้าตัวนี้ค่ะชื่อว่าปัวะนะคะช่วยลดหนังไก่กินเต่าได้ดีบอกเลยว่า กลิ่นของเรานะคะอยู่ได้24ชั่วโมงคุมอยู่นะคะตลอดทั้งวันเลยเอาอยู่จ้าเอาอยู่ถ้าบางคนแบบเมาแล้วมนแบบไม่อาบน้ำล่ะก็ยังอยู่นะคะยังอยู่กลิ่นยังแบบระงับกลิ่นได้นานมาก24ิชั่วโมงเลยกลิ่นเต่ากลิ่นตัวตูดดำอะไรดำลักแล่ดำคอดำนะคะใจดจัดเด้อใจดำกูก็จะทานไม่ได้บางคนลูกค้าถามเขาเมาว่าทานได้ทุกที่ีดำทาตรงใจได้ไหมคะ ใจดำอะค่ะอันนี้ทาไม่ได้นะคะเราไม่สามารถลวเข้าไปทาได้นะคะใจดํานี่มันเราแต่คนนะแต่พวกเราใจไม่ดำ<ม>นะลูกค้าบอกพี่คะ,ะหน้าพี่ดําพี่ทาได้ไหมคะอันนี้ไม่ได้แนะนําให้ทาหน้านะคะแล้วแล้วปากดำก็ทาไม่ได้แล้วลูกค้าบอกว่าเอ้าแล้วพี่เป็นฝ้าแล้วทาหน้าได้ไหมหน้าพี่ดาไม่ได้ค่ะไม่แนะนำนะคะขอขอเต่าเนี่ยเบียระเต่าดำโอเคไหมประมาณนี้พอมาช่วยเรื่องหนังไก่ประมาณนี้นะคะเนาะถ้าใครที่สนใจนะคะอยากจะ ซื้อไปฝากแฟนหรือไปฝากใครอะไรเงี้ยเป็นของขวัญที่มีมากๆเลยนะคะ<อ>เราเราให้เขาอ่ะเรา จริงๆอ่ะไม่กล้าบอกก็ได้อ่ะให้แบบอุ้ยนี่เห็นมันโฆษณาแต่แต่ถ้าหากว่าพี่ๆอยากจะทดลองใช้เองเนี่ยก็แนะนำนะคะกับเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซบุ๊กของอะไรน่าจะประมาณ2,000คนก็สามารถที่จะส่งให้ทุบ้านเนี่ยตอนนี้คนเข้ามาดูเราอยู่ที่1 2 8 0 0อกว่าคนแล้วนะคะขอบคุณกันเข้ามาดูพวกเราเลย เอาไปซื้อกระดิ่งแล้วกดต้องซื้อกระดิ่ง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 เอาเครื่องกระดิ่งไม่ได้กระดิ่งอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะไปซื้อกระดิ่งมานะคะเื่อแล้วเขาติะว่าเราเป็นแม่ค้ามือใหม่ถามว่าเราขายออนไลน์มานานแล้วแหละแต่ว่าเราขายในอินเทอร์เน็ตแบบไม่ได้ออนไม่ได้แบบไลฟ์สดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเราไม่สามารถไลฟ์สดได้แบบนี้ไงอืต้องทำอะไร แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะทางเราไ้เรียกดะแวกกุ๊ปที่นี่นะคะเปิดโอกาสให้กับเราไลฟ์สดขายได้ทุกทตัวเลยใช่ไหมคุณค<น>ุณไอหยังว<น>่าอ่านว่าเออสวัสดีทุกๆคนเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนกดหัวใจนะไม่ใช่รีนะพี่ลีนาอยู่ตรงนี้นา่าจะอยู่ในในแหละแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือว่า อันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในหนึ่งหมื่นคนที่เหลืออยู่นะตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเข้ามาดูได้ไหมไม่ซื้อได้ไหมได้แล้วก็มีสาวๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าเป็นกระชุ่มกระเชยให้กับหนุ่มๆหรือว่าสาวๆนะคะเนาะเราเราขายสินค้านะคะไลฟ์สดเพื่อขายของนะคะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อชักชวนใครใดๆทั้งสิ้นนะคะเราไลฟ์สดเพื่อขายของขายของได้เราก็ได้ตังค์นะ ะะก็ช่วยช่วยเหลือกันนะคะประมาณนี้นะคะจะลืมนะใครที่ทักอินบ็อกเข้ามานะคะก็วงีนในส่วนของตรงเนี้ยฝาก,กชื่อที่อยู่เบอร์โทรเอาไว้นะคะก,ก,ก็เดี๋ยวไร้จะส่งสินท้าให้ว่ารับกันกี่หลอดอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ในสต็อกข้างหลังก็น่าจะเกือบประมาณ2,000หลอดก็ครบกันพอดีนะคะที่เาจะส่งให้ในวันนี้เนาะ2,000หลอดเนี่ยแบบขนาดทดลองน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะเนาะกะ็เดี๋ยวส่งให้บ้านละ1หลอด2หลอดประมาณนี้น่าจะพอสําหรับคนที่20,000คนกํนลาลังอยู่ตรงนี้20,000คนที่ดูเราอยู่นะคะก็ส่ง2,000หลอดอันนี้ถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวสั่งมาให้กับพี่ๆใหม่แล้วก็บอกเลยว่ารีออเดอร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังไง ขาวหอมมั่นใจแน่มีไมก็ฝากไว้ค่ะครีมปัวนะคะก็จริงๆแล้วครีมเนี้ยค่ะเป็นครีมของพี่ส้มเชงสามชานะคะก็สามารถไปดูรีวิวของพี่ส้มเชงด้วยก็ได้นะคะก็ตรงเนี้ยค่ะเราเป็นตัวแทนจาหน่ายอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็อินบ็อกเข้ามาหาได้ทั้งพี่แก่น้อยนะคะทั้งหญิงนะคะหรือใครที่เขาขายครีมปัวอยู่นะคะ ปากไว้ราคาเดียวค่ะไม่ไม่ไม่มีนะว่าพี่ขอ150ได้ไหมไอ้เนี่ย150ไม่มีนะคะก็เราเราขายเป็นราคามาตรฐานนะคะเนาะก็เรามีเลทราคาเดียวกันทุกทุกคนเลยนะคะสําหรับราคาของตัวแทนจาหน่ายเนาะนะคะแต่ถ้าส่งต่างประเทศลราคานี้ไหมจริงๆแล้วค่ะส่งต่างประเทศจะมีอีกเลทราคาที่เขาอยู่ในของประเทศนั้นๆอยู่แล้วนะคะเนาะตอนนี้น่าจะมีเกาหลี ที่มีสต็อกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะก็จะมีตัวแทนจำหน่ายในเกาหลีนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเกาหลีอุ๊ยคนที่อยู่ในเกาหลีมากอีกแล้ว2,000คนว้าว <Wow. S 1> ใช่ใช่ใช่ oh, <okay. S 1> คือมันเลิศมากนะคะก็ oh <yeah. S 1> ฝากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราปัวตัวน,นี้เริ่มต้นก่อนปัวปัวปูแพรถ้ามีตัวไหนเร็วๆนี้วันไหนดีเราจะมาไลฟ์สด, oh, oh. ดของ ลดน้ำหนักให้เพราะเป็นตัวนี้อยากแบบบอกเลยว่าแบบมันเลศอ่ะคือใครที่แบบกินลดน้ำหนักอยู่แต่ต้องกินหลายตัวกินหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อให้มันแบบผอมสมมติต้องกินตัวนี้ด้วยควบคู่กับตัวนี้ด้วยเพื่ออะไรแบบนี้บางทีลืม,ลมกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าตัวเดียวเอาอยู่คือตัวเดียวครบทุกสิบตัวที่คุณกินเลยแต่คุณกินแค่ตัวเดียวลดจริง คอนเฟิร์มให้แล้วเดี๋ยวมาดูกัน <Okay. S 1> บอกเลยว่าเดี๋ยวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวออนอเวย์อยู่นะคะจะเป็นซองน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดแจกให้ชิมด้วยเนาะใครอยาก <c oughs> ถ้าหากว่าใครที่ท้ายไลฟ์นี้นะคะใครที่อยากจะชิมนะคะอุ้ยพี่อยากจะชิมมันเป็นรสชาติแบบไหนหรือว่าพี่อยากจะชิมอะไรก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวจะส่งให้ชิมด้วยเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะคะสําหรับฝากไว้นะ2 สองแชร์หน้าเฟซตัวเองแล้วก็2แชร์ลงกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวก็ได้จะมีให้เทสให้ชิมนะคะทุกๆคนถ้าใครที่เข้ามาไวนะคะเนาะก็จะแจกเลยนะลองฝากไว้นะ,ะวันไหนวันไหนหรออวันไหนกินวันอังคารนะรังคารของน่าจะมานะคะเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวเรามา เจอกันนะคะถ้าหาว่าใครที่อยากจะชิมนะคะและอยู่ต่างประเทศส่งไหม <laughs> ก็ส่งนะส่งเป็นกล่องแล้วก็เดี๋ยวแถวน,นี้ให้ชิมด้วย <laughs> โอนมาก็ส่งค่ะ <laughs> ใช่โอนมาก็ส่งนะคะเนาะก็ <laughs> โอนมาแล้วก็ส่งเพราะว่าทําไมถึงต้องโอนก่อนคือคือจริงๆแล้วคะ่ะเราไม่ได้สต็อกไวเยอะเพื <laughs> ่ออุ้ยปลายทางอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแม่ค้าเนี่ยก็ต้องเอาใช้ตังค์เนี่ยไปซื้อให้คุณอยู่ดีนะจ๊าโอเค ฝากกดติดตามสำหรับห <|th|> น้าสสวยๆเราด้วยน er. yeah. lair, ได้เออชุดเห็นน่าจะได้เนาะเด็อะไรนียมีอะไรไหมคะก็ถ้ามีอะไรก็อินบอกเข้ามาสอบถามเราเพิ่มเติมได้นะคะอย่าลืมที่อยู่นะเดี๋ยวเราจะส่งของให้สำหรับสองพบ้านน่าจะหมดแบบแบบเดียว ก็น่าจะหาคนช่วยแพ็กแหละวันนี้แต่ว่าถ้าหากว่าบ้านไหนเนี่ยในหมื่นคนอ่าหมื่นกว่าคนวันนี้ถ้าหากว่าบ้านไหนที่ไม่ได้ก็เดี๋ยวก็นก้อยก็ทยอยจะส่งให้แล้วกันแล้วถ้าส่งช้าต้องขออภัยนะคะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพหนึ่งถึงสองวันแต่ถ้าหากว่าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งถึงประมาณสาวันอ่ะแต่ว่าแฝนก็ส่งน่าจะไวนะคะก็ประมาณไม่เกินสองวันสาวัน,วนเลทๆไม่ไม,ไม่ไม่น่าจะเกินขนาดนี้อดเจรอช้ากัน<ค>นะ้ะเจ๊ อ่านี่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 ปัวปังนี่เี่นี่สองหลอดแล้วก็แพ็คส่งแบบนี้ปัวปังจ้าแล้วก็จะปินส่งแฟตให้แบบนี้นะจ้าสำหรับทุกบ้านส่งไวทันใจนะคะไม่มโนว่าในกล่องอุ้ยมีของหรือเปล่าไม่เบานะคะไม่เบานลค่ะน้วก็บอกเลยค่ะว่าถ้าใครที่อยากจะสั่งซื้อครีมลักแร้ดํานะคะปัวตัวนี้ค่ะก็ฝากติดตามอินบอกเข้ามาเลจ้า โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับ2องหมื่นคนที่กำลังรับชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้สำหรับ